กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลความสุขส่งท้ายปี วันนี้ Bugaboo Travel พามาถ่ายรูปเช็คอินอีกหนึ่งแลนด์มาร์คในกรุงเทพอย่าง ICONSIAM ในงาน ICONSIAM Bangkok Illumination สองพันยี่สิบห้า ที่หยิบเสน่ห์ดนตรีไทยและศิลปะวัฒนธรรมมาผสมกับโชว์ไฟสุดตระการตาริมเจ้าพระยา ไฮไลท์ก็คือต้นคริสต์มาสสูงกว่า ยี่สิบ เมตร มาในธีม The Thaiconic Lighting Symphony ที่ต้นคริสต์มาสจะส่องแสงระยิบระยับไปตามเสียงเพลง ส่วน detail ต้นคริสต์มาสปีนี้ก็จะมีความ craft เป็นลายสานแบบไทยแท้ทั้งต้น ดูเรียบง่ายแต่ร่วมสมัยค่ะ และก็เต็มไปด้วย detail ที่เล่าเรื่องราวแบบไทยๆ ดูงดงามมากจริงๆค่ะ พร้อมสัมผัสความอลังการของโชว์ระบำสายน้ำที่ยาวที่สุดในภูมิภาคอาเซียน มันอลังปังปึ้งมากทุกคน เป็นโชว์น้ำพุที่ยิงสายน้ำออกมาได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะ ทู ดี ทรี ดี หรือ โฟร์ ดี แล้วก็ยิงน้ำได้สูงกว่า สามสิบห้า เมตรไปอีก คือมันสะกดสายตาทุกคนที่มาชมโชว์ได้มากๆ เป็นอีกหนึ่งงานที่สายถ่ายรูปแวะมาได้เลยค่ะ ช่วงเย็นๆค่ำๆบรรยากาศดีมาก แสงสีเสียงริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือที่สุด ดูรายละเอียดและแผนที่การเดินทาง คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V จะได้เข้าไปอ่านคอนเทนต์ดีๆใน bugaboo dot T V กันค่ะ